การที่ผู้ชายคนหนึ่งจะยอมรับว่ากูมันเหี้ยกูมันชั่วกูแม่งทำอะไรโง่ๆทั้งนั้นที่ไม่ควรทำการจะยอมรับอย่างนั้นได้อยู่กับตัวเองแทบไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นการที่ผู้ชายคนหนึ่งจะยอมรับความเหี้ยทั้งหมดของตัวเองได้มันอาศัยความกล้าอย่างมหาศาลแต่มันทำได้ว่ะเพราะมันอยู่ในความเป็นผู้ชายผู้ชายที่เป็นผู้ชายจริงๆจะสามารถยอมรับกูเองครับที่ทั้งเหี้ยทั้งชั่วทั้งเลวแล้วกูทุเรศตัวเองมากครับแล้ววันนั้นแหละคือวันที่เขาจะลุกขึ้นมาเป็นผู้ชาย 100% คือรับผิดชอบมันแล้วเขาจะไม่กลับไปเหี้ยแบบเดิมคิดได้ด้วยตัวเองเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองไม่มีผู้ชายคนไหนคิดได้เพราะผู้หญิงเปลี่ยนได้เพราะผู้หญิงมีแต่ผู้ชายที่ทุเรศตัวเองจนถึงที่สุดเลยลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองแต่มันไม่มีเท่าไหร่หรอกเพราะถ้าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตา
เธอรู้ว่าเธอจะไม่คืนมา จะทำวันเวลาที่เราเคยมี ใช้ทุกนาที ให้มีความหมายเก็บความทรงจำสุดท้ายให้มากกว่านี้